ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับพระโบราณของเก่าสะสมครับมาในรอบเย็นรอบค่ำนะครับ ก็มีพระมาหลากหลายให้ FC ได้รับชมนะครับ ก็วันนี้เป็น ช่วงรอบค่ำวันนี้นะเป็นของพ่อบุญธรรมผมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เล็ดลอดมาอยู่เนี่ยเลี่ยมเงินมีรอดมาอยู่ไม่ถึง5องค์ <laughs> ทั้งหมด170กว่าองค์ครับเลี่ยมเงินนะผมสอบถามข้อมูลคุณพ่อผมเรียบร้อยแล้ว170กว่าองค์ครับ ก็เลี่ยมทองมีอยู่ประมาณ4องค์ เหลือเลี่ยมทององค์เดียวครับซึ่งเป็นองค์เล็กที่เหลือนะครับแล้วก็องค์ใหญ่หมดเลยครับ สิงห์หลวงพ่อเดิม ตัวนั้นคุณพ่อซื้อมา 30,000 นะครับก็เหลือแต่เนี่ยครับ <laughs> เหลือแต่ตลับพี่ ไปหมดเลยครับแม่ แต่ไม่เป็นไรครับวันหนึ่งก็ต้องเจอครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวก็ได้ความครับพี่เราเอาเรื่องได้นะเพราะว่าพระเป็นของเราเนาะ มี รูปถ่ายมีอะไรอยู่เนาะพี่เนาะ ไลฟ์ผมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับเกิดของหายอะไรไปเนี่ย สามารถหาได้นะพี่อันนี้เรื่องจริงนะครับ ช่องทางการติดต่อครับพี่ติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับ062ครับ5456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ธนาคารออมสินครับผม 020359264 890 ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ รายการแรกครับผมมานำเสนอครับเป็นพระกุเก่าครับ นี่คือซุ้มกอ ดูนะครับดูซุ้มกอนะครับ เหมือนกล้องจะมัวๆนิดนึงนะครับ ซุ้มกอรายการที่1ครับ ดูเนื้อครับพี่ ข้างไม่มีกระหนกครับแต่ว่าเนื้อจัดเก่าครับแล้วก็ บอกเลยว่าเป็นพระกุแน่นอนครับ เพราะว่าคราบดินยังติดอยู่เลยนะครับ รายการนี้เป็นพระกุนะครับ กุกำแพงเพชรครับซุ้มกอข้างไม่มีกระหนกครับ องค์นี้ก็ถือว่า หายากพอสมควรครับสวยๆนะครับพี่ก็เจอก็เป็นสภาพแบบนี้ครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มร้อยครับพี่ จะมีรอยแบบบางทีบิ่นตรงนี้นิดนึงบางองค์ก็มีรอยแบบนี้นะครับ บางทีก็กระเทาะข้างนิดนึงครับแบบนี้ครับพระเนี่ยเรื่องแตกหักครึ่งเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นนะพี่แบบซุ้มกอผ่าครึ่งแตกเลยไม่มีนะแต่ถ้ามีกระเทาะข้างๆอ่ะส่วนใหญ่เป็นพระรอดกับ พระรอดลำพูนพระสายเหนือกับเนี่ยซุ้มกอพวกพระเนื้อดินเนี่ยครับไม่เคยมีแตกหักกลางนะ เป็นรายการที่1ครับผม รายการนี้ขอที่300 บาทครับ ของพ่อบุญธรรมผมเนี่ยเดี๋ยวเกมลงท้ายๆคลิปเลยนะครับ ท้ายๆคลิปผมจะนำเสนอครับของพ่อบุญธรรมครับก็ราคากลางๆเบาๆครับ ก็นำมาไลฟ์ให้คุณพ่อเขาเรียกว่าตีทุนคืน ไหวไหม <laughs> พ่อก็รับชมผมอยู่นะครับก็ ตีทุนคืนไหวไหม ไม่น่าจะไหวครับเพราะว่าแม่ทุนหลายแสนเหลือเกินครับเหลือพระอยู่5องค์ผมจะปล่อยเท่าไหร่พ่อ แม่ขายองค์ไม่เกิน 2-3 พันอยู่แล้วครับ เลี่ยมเงินนะครับ รายการนี้ครับเป็น น่าจะเป็นชินสีนะครับหรือชินราชนะผมไม่แน่ใจแต่เป็นพระกุเก่าครับ รายการนี้เป็นพระบ้านคุณตาผมเหมามานะครับชุดใหญ่ครับของคุณตาครับก็มีเยอะครับ มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะถูกใจ FC หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าของที่คุณตาเลือกให้นะผมบอกเลยว่า ถูกใจทุกรายการแน่นอนครับปิดแทบทุกรายการครับพี่ ครับ รายการนี้ขอที่600 บาทครับพี่ เป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับพี่ รายการที่3มาเป็นพี่รับชมนะครับ นี่คือ เหรียญเก่าๆเดิมๆครับน่าจะเป็นเหรียญพ.ศ. ปี1กว่านะครับนั่นนะปี19ครับ วัดขนอนใต้เอ้ามีขนอนเหนือขนอนใต้อีกนะครับดูนะครับ หลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อพรหมหรือเปล่า หลวงพ่อพรหมวัดขนอนใต้เหรอ พระครูสัง พิชิตนะครับหลวงพ่อสายนี่มีขนอนเหนือขนอนใต้นะครับ รายการนี้ขอที่200 บาทครับพี่ นี่ครับ เป็นรายการที่3ครับต่อไปเป็นรายการที่4ครับพี่ดูครับ พระเก่าๆแบบนี้ไม่นำมาได้ไงครับดูครับเนื้อออกเนื้อเงินพายสำริดเงินเลยครับดูครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้นะพี่แล้วพระดูง่ายๆนะครับหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า น่าจะเป็น เกจิเก่าๆครับสร้างไว้เนื้อนี่24กว่าเลยครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับพี่องค์เล็กๆน่ารักดีนะครับ รายการต่อไปครับ วัดเสวะอะไรนะเสวฉัตร แม่ หลวงพ่ออะไรเอ้า หลวงพ่อพรหมหรือเปล่า หลวงพ่อพระเทพเมธีนะครับ น่าจะเป็นเหรียญปี1กว่านะพี่เหรียญยอดนิยมพื้นที่แน่นอนรายการนี้เลี่ยมสวยๆแบบนี้ขอที่300 บาทครับพี่ คลาสสิกครับใครเป็นลูกศิษย์ลูกหามารับได้เลยนะครับ เหรียญแบบนี้คนเก็บไว้ก่อนครับพี่ ผมนำมาแต่ละรายการเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพระดูง่ายแน่นอนครับ เป็นรายการที่5ครับต่อไปเป็นรายการที่6ครับดูครับส่วนใหญ่เป็นพระบ้านคุณตาทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ มีของเก่ามาที่บ้านผมก็หลากหลายแล้วนะครับจากบ้านคุณตาเนี่ย ถ้วยจานนี่ผมเอามาทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้วยจานเยอะครับจานใหญ่ๆสวยๆนะ เดี๋ยวผมจะนำมาเปิดให้ FC นะครับก็ราคากลางๆผมได้นิดๆหน่อยๆครับพี่ 200-300 ครับต่อชิ้นนะครับจากถ้วยจานนะครับก็ สวยๆครับหายากครับพี่เพราะว่าต้องไปประเทศนอกอย่างเดียวนะกว่าจะได้ของแบบนี้มานะรายการนี้ปิดตาครับพี่ขอที่300 บาทครับใครชอบปิดได้เลยครับ สวยมากครับพี่ แล้วกล้องผมเนี่ยบอกเลยว่าตรงปกจริงๆครับพี่ คือพระมายังไงเนี่ยไปแบบนั้นครับไม่มีการใช้กล้องดีๆหรือว่า มาเพิ่มความคมให้พระไม่มีนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะแล้วเลี่ยมเก่าๆเดิมๆด้วยนะครับคือตัวเลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมโบราณเหมือนกันนะครับแต่ว่าสภาพคือไม่ได้ใช้ครับพี่ รายการนี้มียันด้วยด้านหลังครับพี่ดูตัวยันให้ดีนะครับ ใครชอบความเก่าความคลาสสิกครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ ของแปลกนะครับดูครับ ปัดออกสวยแน่นอนนะบอกก่อนเลยนะครับ เป็นรายการที่7นะครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับ รายการที่8มาเป็นเหรียญ ไพลีพินาศนะครับดูครับวัดบวร วิหารนะครับ น่าจะเป็นเนื้อ เหมือนเนื้อแก้วนะพี่ก็สวยๆครับใครชอบรายการนี้ครับผมขอที่200 บาทครับพี่ชอบปิดได้เลยนะครับ พระแบบนี้เขาก็หากันนะพี่ไม่ใช่ไม่หานะครับ คนพื้นที่เก็บนะครับคนพื้นที่รู้ดีอยู่แล้วว่าพระแบบนี้เล่นครับ อนาคตมีแน่นอนครับวัดบวรยังไงก็วัดใหญ่วัดดังครับพี่ เป็นรายการที่8นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับพี่รายการที่9เป็นเหรียญเจ้าคุณนอใครที่ชอบเหรียญเจ้าคุณนอนะครับสวยๆแบบนี้พี่มีมานะครับดูนะครับ รายการนี้คือเหรียญเจ้าคุณนอครับ ปี13ครับพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกๆด้วยนะครับดูครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยพี่ดูครับพระสภาพใช้ห่วงนี้ขึ้นไปด้านบนเลยนะ นี่คือให้รับชมแบบเป็น พี่ดูครับดูเส้นคอ ดูใบหน้าใบตาดูเบ้าตาครับ พระเหรียญเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยคมแต่มีมิตินะพี่ พระเขาเป็นเขาเรียกว่าแบบโบราณนะพี่เนาะ เขาเรียกว่าตัวตัดแบบโบราณมันจะมีมิติครับยังไงดูเหมือนไม่ค่อยคมแต่คมแต่ดูง่ายครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่เป็นรายการที่8นะครับ9เหรอ รายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10มาเป็นหลวงพ่อเดิม ดูง่ายเหลือเกินพี่ นี่คือล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะครับ น่าจะเป็นปีหนึ่งกว่านะครับ แบบนี้นะครับก็อาจจะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาสร้างนะครับ สร้างถวาย แล้วก็เป็นของเก่านะพี่ พื้นที่เล่นกันนะครับ บางคนเล่นพองเลยนะครับ แบบนี้ครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่11นะครับ11เป็นเขี้ยวครับพี่ ผมดูน่าจะเป็นเขี้ยวหมีนะครับ รายการนี้น่าจะเป็นเขี้ยวหมี แต่น่าจะเป็น หมีตัวเล็กหรือว่าหมีตัวเมียหรือเปล่า แต่เป็นเขี้ยวแท้ๆนะครับ เขี้ยวหมีเนาะพี่เนาะ หรือเขี้ยวหมู ดูให้ดีนะครับ น่าจะเป็นเขี้ยวหมูหรือเปล่า เขี้ยวหมูตันหรอ เอาเขี้ยวหมูตันครับพี่ รายการนี้ขอที่400 บาทครับ เขี้ยวหมูตันหายากนะครับ หมูเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสัตว์ที่อย่างหมูป่าเนี่ย เอาลงยากนะครับ เสือนี่ยังไม่กล้านะครับ ถ้าหันหน้าเข้าหากันเนี่ยไม่กล้านะครับ เสือนี่ต้องคอยตะกบไล่หลังอย่างเดียวครับ วิ่งไล่ก็ไม่ทันครับพี่ หมูวิ่งเร็วมากนะครับ บอกก่อนนะครับ หมูป่าวิ่งเร็วจัด แล้วมีการขุดรูอยู่เหมือนหนูด้วยนะครับ <laughs> ร้ายนะครับหมูนะครับ แล้วก็มีการแกล้งด้วยนะครับ มีการไปแกล้งเสือแกล้งอะไรนะ ผมดูในคลิปนะพี่ เรื่องจริงนะครับ ไปเดินไปทำเป็นไปกินนู่นกินนี่แล้วไปยั่วเขานะครับ จะให้เขาไล่ขับสนุกดีนะครับ แม่หมูคิดอย่างนี้ความคิดเป็นอย่างนี้นะครับ รายการนี้ครับเป็นพระ เก่าๆครับพี่ น่าจะเป็นเหมือนพระกิ่งแต่ไม่ใช่นะครับ แต่มีกิ่งด้วยครับพี่ พระกิ่งหรือเปล่าแต่ออกที่ไหนเท่านั้นเองครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับพี่ คลาสสิกเดิมครับ การบ้านผมไม่ได้ทำเลยนะพี่ไลฟ์สดจริงๆครับ <laughs> แม่ ค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็รายการนี้เป็นสมเด็จพี่รับชมนะครับ สมเด็จองค์สวยครับ องค์นี้ครับบอกเลยว่าสวยจัดครับ ใครได้ไปโชคดีมากๆ ผมบอกเลยว่าพี่โชคดีแล้วครับ เปิดมาเจอช่องผมเนี่ย โชคดีจริงๆครับ รายการนี้เจอเก็บก่อนครับพี่ ขอที่700 บาทครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์วัดระฆังเลยนะครับ ใครชอบเนื้อหาแบบนี้ แล้วก็เนื้อแบบนี้นะครับ ก็ เรียนเชิญครับพี่ ปิดได้เลยนะครับ ขนาดองค์น่ารักมากครับ แล้วก็ เนื้อมวลสารมีแล้วเก่าแล้วมีรอยแป้งครับ เป็นรายการที่13ครับ ต่อไปเป็นรายการที่14นะครับ14มาเป็นสมเด็จ สมเด็จมาด้วยครับพี่ดูนะครับ หาดูง่ายๆนะครับ แบบนี้ครับ วัดระฆังแน่นอนครับ แต่ว่าพิมพ์ไหนเท่านั้นเองครับ ใครชอบรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ นี่ครับของผมดูเรื่อยๆเพลินๆนะพี่ ช่องผมนะครับ500 บาท รับชมแบบเรื่อยๆครับเพลินๆครับ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูนะครับ เป็นน่าจะเป็นพระร่วง เขาเรียกว่า ผมดูนะน่าจะเป็น พระลพบุรีหูยานองค์เล็กพิมพ์เล็กนะครับหายากด้วยนะพี่ไม่ค่อยเจอนะครับรายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ตามขนาดองค์นะครับ เป็นรายการที่15นะครับ ต่อไป16ครับ16พี่รับชมนะครับนี่คือของเก่าครับพี่ หลวงพ่อวัดน้ำเคืองนะครับเป็นรุ่นพิเศษเขาเล่นกันนะครับวัดน้ำเคืองนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับวัดดงตะขบจังหวัดพิจิตรครับมีมาเนี่ย หลวงพ่อวัดน้ำเคืองนะครับเป็นแหวนนะครับ รายการนี้โอ้โหเป็นปีอะไรเอ่ยปี24รุ่นแรกด้วยครับพี่ดูนะครับรายการนี้ขอที่300 บาทครับใครชอบปิดได้เลยนะครับ เป็นรายการที่16ครับต่อไป17ครับพี่รับชมนะครับด้านบนเนี่ยเป็น น่าจะเป็นเงินนะครับดูนะครับ ของเก่าๆแบบนี้ไม่เก็บได้ไงครับแม่ ดูตะกรุดเก่าๆคลาสสิกเดิมเชือกยังเก่าพี่ดูเชือกนะครับ เชือกนี้บอกเลยว่ามีปี0กว่าขึ้นไปนะครับ เชือกแบบนี้ขนไม่ขึ้นนะครับยากครับพี่ เขาเรียกว่าด้ายดิบโบราณครับน่าจะเป็นตะกรุดเงินหมดเลยหรือเปล่าพี่รับชมให้ดีนะครับ แล้วหลายดอกซะด้วยครับแล้วอยู่ในกรอบครับพี่ผมให้ไปลุ้นเอาเลยนะครับรายการนี้ขอที่700 บาทครับพี่ ปล่อยลุ้นเลยนะครับ ไม่แกะดูว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะเพราะผมไม่รู้จริงครับ ก็แกะมาก็ยังไม่รู้ครับพี่รายการต่อไปครับ FC ท่านใดได้ไปได้ลุ้นเลยพี่ตะกรุดแผ่นเงินแน่นอนครับ รายการนี้เป็นนางพญาองค์เก่าพี่ดูนะครับมีเส้นซ้อนที่ นี่ดูแขนถึงปลายมือเลยนะครับ นี่คือนางพญาเก่าๆใครชอบพิมพ์แบบนี้รายการนี้มีฝังตะกรุดด้วยครับเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าการทำเนี่ย กรรมวิธีการทำนะก็ มาแปลกๆครับ แล้วก็มีการเลี่ยมแบบโบราณพี่ดูนะครับนี่คือเลี่ยมทองแกะทองไปแล้วนะครับ น่าจะไปใส่องค์อื่นนะครับรายการนี้ขอที่300 บาทครับ ไลฟ์ไปพูดไป จะหลับเองนะครับผม <laughs> จะหลับจริงนะพี่ แม่ เพลงชวนหลับด้วยนะครับ <laughs> รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะวัดดอนยายหอมครับ ไลฟ์ไปแทบหลับครับพี่ <laughs> แล้ว อากาศเย็นๆแบบนี้นะพี่ ปี 2500 ครับดูครับใครชอบพระสภาพใช้ปี 2500 ดูง่ายๆแบบนี้นะครับก็ ผมแนะนำเลยครับว่าพี่ปิดได้เลยครับ มาเจอช่องผมเนี่ยองค์นี้ใครเห็นนะครับก็เข้ามาใหม่นะพี่เจอปิดก่อนเชื่อผมนะครับรายการนี้ขอที่500 บาทครับพี่เลี่ยมสวยมากครับ 19ครับ ต่อไปเป็นพี่รับชมนะครับแหม FC ท่านใดยังไม่ได้ มาปิดไม่ทันชินราชอินโดจีนของคุณตานะพี่น้องก็ รายการนี้ครับยังมาครับ ดูนะครับ ผมยังนำมา เผยแผ่นะพี่เนาะรายการนี้ขอที่900 บาทครับพี่ใครชอบปิดได้เลยนะครับนี่คือ อินโดจีนครับ ดูการประกบแม่พิมพ์ด้านข้างครับพี่มีให้เห็นนะครับแล้วมีการตกแต่งตะไบแบบโบราณครับ นี่คือพระเก่าพระโบราณจริงครับพี่ นี่ครับใครชอบปิดได้เลยครับรายการนี้เบามากครับ เป็นรายการที่20ครับ900 บาท ต่อไปเป็นรายการที่21นะครับพี่ดูนะครับนี่คืออาจารย์แทนครับ อาจารย์แทนจังหวัดพิจิตรเป็นพระเครื่องของจังหวัดพิจิตรเนาะ เคยถ้าเป็นหนังสือเล่มใหญ่มีด้วยนะครับมีอยู่ในหนังสือเล่มใหญ่อาจารย์แทนเนี่ยเป็น พระเกจิดังสมัยก่อนครับก็เขาอยู่วัดทางไปสักเหล็กเนาะ รายการนี้ผมบอกเลยว่าหายากครับพี่ นานๆเจอครับอาจารย์แทนผมขอที่500 บาทนะครับ วัดเกาะแก้วครับดูนะครับ ที่วัดแกจะมีรถเบนซ์จอดอยู่ครับเป็นเบนซ์ยุคโบราณครับยุคสงครามโลกครับ สวยมากครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาถวายไว้ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหลวงปู่มรณภาพนานแล้วนะครับ มรณภาพไปน่าจะประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ รายการนี้500 บาทครับพี่หายากครับแล้วเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวครับ อาจารย์แทนเก่งมากนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง ปราบผีหรือว่าจะเป็นเรื่องแคล้วคลาดอุบัติเหตุนะครับอาจารย์แทนครับ ต่อไปเป็นของพ่อบุญธรรมผมนะพี่ แล้วก็เดี๋ยวถ้วยจานของผมนะก่อนจะมาพ่อบุญธรรม ผมมานี่ครับนำเสนอครับ กองทุน53พี่ยังมาครับยังเหนียวแน่นครับก็รายการละ300 บาทใครชอบปิดได้เลยนะพี่ โค้ดนัมเบอร์นี้เลยนะครับ รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับแบบนี้ครับหาดูง่ายง่ายครับพี่ นี่ครับ นี่คือกองทุน53เนื้อทองแดงครับ เป็นออกของดีพิธีใหญ่ครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย23 23 22ก็เป็น หลวงพ่อเงินครับ23ก็หลวงพ่อเงินต่อไปเป็นของพ่อบุญธรรมแล้วนะครับ รับชมครับรายการแรกครับนี่คือหลวงปู่เขียน อยู่ในหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรเลยนะครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือหลวงปู่เขียนวัดสำนักขุนเนนครับพี่ก็บอกเลยว่าเป็นของดีหายากครับ สวยๆไม่ค่อยมีครับเขาเรียกว่าหลวงปู่เขียน100 ปีนะแบบนี้ครับ เลี่ยมเงินหนาๆตึกๆเลยพี่เขาเรียกว่าเลี่ยมเงินเปอร์เซ็นต์ดีครับ เงิน925นิ่งๆนะพี่ ผมจะพยายาม ถอยลงมานิดนึงเผื่อมองไม่เห็นนะพี่เนาะไฟโต้ดีจังเลยนะครับ พระเนี่ยเวลาเรา ซูมเข้าไปมองเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดมีไฟมากๆเข้าเนี่ย บางทีก็มองไม่ค่อยเห็นนะพี่ดูแบบนี้จะสะดวกกว่านะครับ นี่นะครับใครชอบรายการนี้ก็ ราคาไม่แพงครับพี่ 2,500 บาทครับ เป็นรายการที่24นะครับต่อไปเป็น25ครับ25เป็นหลวงพ่อปาน ถ้าใครจำได้นะนี่คือของพ่อบุญธรรมผมนะครับ เล็ดลอดมาได้นะหลวงพ่อปานครับรายการนี้ก็ 2,500 บาทครับพี่ ร่วมด้วยช่วยกันครับช่วยคุณพ่อผมนะครับก็เรียบร้อยครับหายยกกำปั่นครับ เหลือไม่กี่องค์ครับไอ้ที่อยู่นี่คือว่ามันรีบโจรน่าจะรีบครับแล้วก็เหมือนจะมีใครมาอะไรเงี้ย ถ้าไม่งั้นมันก็เอาของเอาไปหมดนะครับ แล้วรู้ตัวด้วยว่าใครครับแต่ว่าเอาเรื่องเขาไม่ได้นะครับรอจนกว่าของจะออกมาอย่างเดียวครับ เป็นรายการที่25ครับต่อไปเป็น26ครับพี่26พี่รับชมนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพระนู่นเลยครับวัดสุทัศน์แน่นอนเลยครับแบบนี้ครับ แม่ของเก่าครับ เนื้อจัดขนาดนี้ไม่ปิดได้ไงครับพี่รายการนี้ขอที่ 3,000 บาทครับหนาตึกๆครับพี่ใครชอบปิดเลยนะครับนี่คือของพ่อบุญธรรมผมนะครับเลี่ยมไว้อย่างดีครับหมดครับพี่ ไม่เหลือเลยนะครับ ปีหลงบ่อนนะผมขุดได้มาเป็นตามงกุฎนะกลมๆแล้วเป็นตามงกุฎอะ ผมให้พ่อไว้นะวันนั้นก็ไปขอ พ่อขอเช่าคืน พ่อไม่ให้ผมนะปรากฏหายไปด้วยเลยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปเลยครับ สูญหายไปเลยนะครับวันนั้นผมเข้าไปซื้อขอบูชาพ่อนะบอกพ่อผมขอสักแสนได้ไหม ผมจะมาไลฟ์ให้พี่ FC รับชม ไม่พ่อเขาไม่ให้ผมนะครับไปมาก็ได้มาเหมือนกันครับได้มาแค่นี้ครับพี่ สนุกเลยครับ แต่นี้ก็เหลือเครื่องเงินแล้วครับเครื่องเงินกับ พวกเครื่องทองเหลืองแล้วก็เขาก็ทิ้งอะไรต่างๆครับของพ่อบุญธรรมนะครับ ขันเงินเยอะครับเครื่องทองเหลืองเครื่องเงินแล้วก็ถ้วยโถจานเยอะครับ รายการนี้ 2,500 ครับเป็นนางกวักหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับ แกะเป็นสมเด็จนะครับนี่คือของดีครับ สีในชอบปิดได้เลยพี่เป็น รายการที่25ครับดูลูกศิษย์ดูอาจารย์บ้างนะครับ27เหรอ27ดู28ครับพี่สิงไปแล้วครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ รายการนี้ 2,500 ครับพี่ใครชอบปิดได้เลยนะครับตัวจริงเสียงจริงนะกระจกครับพี่ ของหลวงพ่อเดิมจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่าสิ่งตัวนั้นอยู่ในนี้ครับก็ปัจจุบันเขาไปเลี่ยมแล้วก็ปัจจุบันโดนขโมยไปแล้วครับพี่เรียบร้อยครับ ตลับสีผึ้งนี้นะผมบอกก่อนนะว่าเป็นของอาจารย์แบงค์นะ อาจารย์แบงค์ก็เพื่อนผมครับไปขุดของเก่าด้วยกัน ก็ เอาไปปล่อยให้พ่อผมเนาะ30,000 กว่าบาท ครับ 30,000 กว่าบาทนะครับใช้คำว่า30,000 กว่าบาทแล้วก็เขาไปเลี่ยมทองเพิ่มเติมอีกนะครับแต่สิงหายไปแล้วครับกับทองเรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้เหลือตลับอย่างเดียวครับพี่ ใครชอบอยากเอาไปสะสมของหลวงพ่อเดิมครับทันตัวนะครับ ก็ ปิดได้เลยครับพี่ ใครมีสิ่งอยู่แล้วก็เอาไปใส่เป๊ะเลยครับพี่ ครับต่อไปเป็นรายการปิดท้ายครับพี่ดูจานครับมาเป็นกระด้งเลยครับพี่ <laughs> จานใหญ่ครับต้องถามว่ากี่นิ้วก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยว ประมาณ4อ่ะ4นิ้ว4นิ้ว8 8 3เท่าไหร่8 3เท่าไหร่8 4อ่ะ32 8 4 32อ่ะ
ใช่ไหม
บวกอ่ะบวกแล้วกัน4นิ้วอ่ะ4นิ้วบวก4เป็นเท่าไหร่
8
3เท่าไหร่
11
บวกอีก4เป็นเท่าไหร่
15
เป็นน่าจะ15นิ้วครับ พี่ดูนะครับ นี่คือจาน15นิ้วเคลือบน้ำทองพี่ดูนะครับนี่คือน้ำทองแบบโบราณนะครับแบบของเก่าน่าจะเป็นของถ้าผมเดาไม่ผิดนะ นี่พี่ดูครับ มีโลโก้เลยครับใครชอบรายการนี้ผมขอที่ 1,700 บาทครับพี่ใบนี้ครับสวยมากนะครับพี่เอาไปโชว์ในบ้านได้เลยจานเนี่ยหมายถึงความมีอยู่มีกินนะครับก็ อันนี้ข้อมูลตกผลึกมาจากคุณตานะครับหมายถึงการมีอยู่มีกินถ้าเรามีจานใหญ่ๆจานสวยๆนะครับที่อยู่ในบ้านเราสิ่งของที่จะเข้ามาในบ้านเราก็จะเป็นของสวยๆงามๆแล้วก็เป็นของดีทั้งนั้นครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามบ้านคนรวยครับพี่ ใครชอบรายการนี้ครับผมไม่ได้เชียร์นะพี่ ถ้าพี่ชอบพี่ปิดเลยครับ นะครับก็วันนี้หมดเวลาครับ เอาไปโชว์ได้ครับแล้วผมไม่ได้มีใบเดียวนะพี่มีประมาณ10กว่าใบครับสวย มากกว่านี้ก็มีครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ๆทีละรายการใครสะสมของชิ้นนี้นะครับถ้วยจานนะครับก็ สะสมได้ครับเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ทุกวันหลังจากนี้ครับเป็นจานด้วยนะครับจานเก่า ครับแล้วก็เป็นจานใหม่ จีนบ้างเกาหลีบ้างของนอกบ้างครับ ของยุโรปบ้างเนาะมีเยอะแยะครับพี่ ครับผมก็ EP นี้จบลงก็ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอ PFC ทุกท่าน นอนหลับฝันดีครับพี่ในวันนี้นะครับในค่ำของคืนวันนี้ครับก็ชอบรายการไหนก่อนจะหลับนะครับก็ โทรหาผมก่อนพี่ <laughs> โทรหาก่อนได้เลยครับแล้วก็ แอดไลน์มาครับพี่ทักไลน์มาได้เลยครับเดี๋ยวสนุกนะครับ ครับผมก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ผมไลฟ์ประมาณช่วง 5 โมงเที่ยงครับอยู่ประมาณนี้ครับพี่ หนึ่งเลยเอาให้ PFC ได้พักผ่อนด้วยครับแล้วก็ผมจะ แพ็คของแพ็คอะไรด้วยนะพี่เนาะค่อยๆทำงานไปเพราะว่าผมไม่ได้มีแอดมินตอบผมตอบแชทเองแล้วก็ผมก็แพ็คเองด้วยครับก็มีน้องช่วยแพ็ค สนุกดีครับพี่ ครับของเราเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับก็ บอกเลยว่า ขอฝากเนื้อฝากตัว PFC ทุกท่านด้วยนะครับ ครับขอตัวลาไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ